สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ ปกติช่องนี้จะเป็นความรู้เรื่องของจิตวิทยานะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ เพราะว่าเป็นความสามารถพิเศษของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ เจ็ดขวบก็สามารถที่ใช้ตำราพรหมชาติดูดวงให้กับคนในบ้าน แล้วก็คนที่มาขอดูได้นะคะ ได้ค่ะขนมนะคะ เงินห้าบาทสิบบาทนะคะ สมัยนั้นแบงค์สิบก็แบบดีใจมากเลยนะคะ พอต่อมาก็เลยแบบไปเรียนเพิ่มนะคะ เรียนดูไพ่ทาโร่โหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวเก้าฐานสี่ฐานนะคะ เลขศาสตร์นะคะ เลขมงคลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างอยากที่จะศึกษานะคะ อีกเยอะแยะมากมายการดูลายมือหรืออะไรตรงนี้นะคะ ถ้ามีเวลานะคะ <laughs> ค่ะสำหรับตรงนี้ก็เลยใช้ความรู้ตรงนี้นะคะ มาใช้ในช่องของตัวเองนะคะ เพราะว่าในช่องนี้เดี๋ยวอาจจะมีโยคะมีอะไรเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีแบบไลฟ์สไตล์ที่อาจารย์หน่อยแน่ชื่นชอบนะคะ ก็มาแบ่งปันความรู้ตรงนี้กันนะคะอ่ะสำหรับตรงนี้จะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรานะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไว้ในใต้ช่อง description อีกทีหนึ่งนะคะ ให้สำหรับคนที่บางทีเขาก็ข้ามต้นคลิปไปนะคะ เขาก็ไม่ได้ฟังนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูในครึ่งเดือนแรกนะคะ จะเป็นเรื่องราวความรักอย่างไรนะคะ ตรงนี้จะให้ไพ่นะคะ เป็นคนที่เสี่ยงทายเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ก็จะค่อยๆแกะรอยนะคะ ว่าไพ่จะบอกถึงเรื่องราวความรักของคุณอย่างไรนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะขึ้นมา status ไหนนะคะ ของความรักของชาวราศีธนูค่ะอ่ะ เปิดมาใบแรกค่ะ มีห้าถ้วยขึ้นมานะคะ มีสิบดาบ เออ มีเก้าดาบขึ้นมาค่ะ มีเด็กถือดาบนะคะ ทำไมดาบมาเยอะจัง <laughs> มีห้า ห้าเหรียญนะคะ เดวิลค่ะ มีเดอะสตาร์ค่ะ โอ้โห นะคะ มีหนึ่งถ้วย อ่า พลังงานดีๆเริ่มมาแล้ว มีหกดาบค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ ฝั่งของเขานะคะ ดูซิว่าเขาเจอเรื่องราวอะไรมานะคะ ความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ เขาเป็นเดทค่ะ The Star อืม มี The Star เหมือนกันเลยนะคะ มีเอ่อราชาถ้วยค่ะ อะไรเอ่ย สี่ถ้วย The Tower ค่ะ มีไพ่ของ หกไม้เท้าค่ะ เอ่อ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ มีไพ่ของ เอ่อ ราชาดาบค่ะ ขอใบสุดท้ายนะคะ จบด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักนะคะ ที่ เชื่อมโยงนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ขอสองใบนะคะ อาจารย์ว่าปรับ มาตรงนี้อีกนิดนึง อ๋อ อันนี้ มาดูใบแรกนะคะ พลังงานความรักที่เชื่อมคุณกับเขานะ มี Cycles Say what you mean นะคะ การเปิดใจนะ อยากจัดนิดนึงนะคะ อยาก อยากให้เห็นครบทุกใบ <laughs> ใบริมนี่คือหนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็น เอ่อ ห้าถ้วยนะคะ มีความรู้สึกกำลังเศร้าผิดหวังเสียใจกับความรักในครั้งนี้นะคะ อืม คิดมากนะ ผิดหวัง หรือกำลังอกหักอยู่นะคะ กำลังอกหักอยู่หรือเปล่านะคะ เจอทั้งห้าถ้วย เจอทั้งเก้าดาบนะคะ อืม เหมือนกับว่าความรักของคุณเนี่ยมันกำลังจะแบบเจอปัญหาอะไรที่ค่อนข้างหนักนะคะ หรือมี เขาเนี่ยได้เดินออกไปจากชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าฝั่งของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นเดท นะคะ เขาขึ้นมาเป็นเดทเลยนะคะ อืม นี่ดูฝั่งของคุณก่อนนะคะ เมื่อเขาเดินออกไปนะคะ คุณทำอย่างไรนะคะ คุณพยายามที่จะลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังแบบ รักเขาอยู่อะนะคะ คุณพยายามที่จะอ้อนวอนขอให้เขากลับมานะคะ เป็นห้าเหรียญนะคะ แต่ว่าณจุดนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขายังไม่กลับมานะคะ เขายังไม่กลับมานะ หรือว่าเขาอาจจะมี การไปติดพันกับผู้หญิงคนใหม่หรือเปล่านะคะ กับผู้ชายคนใหม่หรือเปล่า กับคนอื่นหรือเปล่า มีเดวิลเข้ามา หรือไปลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางอย่างนะคะ ไปใช้ชีวิตที่อาจจะแบบว่า ค่อนข้างอยู่กับแสงสีนะ เข้าผับหรือว่าดื่มเหล้าหรือว่าอะไรแบบชีวิตกลางคืนหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ อืม อาจจะไม่ได้แบบไปมีใครใหม่เป็นตัวเป็นตน แต่ว่าเหมือนกลับไปใช้ชีวิตแบบ ในเชิงแบบสำราญบานใจหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ อืม ในคุณก็มี The Star ในเขาก็มี The Star นะคะ แต่เหมือนกับว่า มันเป็นความรู้สึกอะอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยสื่อถึงกันได้นะคะ เป็น The Star เข้ามา มีความรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากที่จะทำอะไรเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อยากที่จะมีการปรับชีวิตให้มันเข้ากันน่ะนะคะ เหมือนจากโลกกลางคืนนะคะ หรือชีวิตแบบสีเทาหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายามมาเป็นแบบชีวิตที่มันมีแสงสว่างนะคะ มันมีความหวังให้ซึ่งกันและกันนะคะ การกลับมาใหม่นะ อาจารย์มองว่านะ กลับมารัก กลับมาตกลงกันใหม่ นะคะ ตรงนี้ อืม เหมือนกับว่าจะได้มีการ จากการที่คุณจากกันไปอะนะคะ มันมีการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เราก็เลยมีการกลับมาเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูว่าจะพัฒนาได้หรือไม่ได้นะคะ ฝั่งของเขาขึ้นมาเป็นเดทนะคะ เหมือนเขาเป็นฝ่ายที่เดินออกจากคุณไปนะคะ เป็นเดทเขาอยากไปเริ่มชีวิตใหม่นะคะ ที่เป็นของเขาเองนะ หรือว่าคุณเนี่ยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มี มีปัญหาอะไรกันนะคะ แล้วมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนาน แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าแบบมันพอละ มันไม่ไหวกับชีวิตตรงนี้ เขาก็เลยแบบเดินออกไป เพราะณเวลานั้นเนี่ย เขาเหมือนกับ เขารู้สึกเหมือนกับว่ามันยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ ณ ณ ตอนนั้นนะคะ เขาก็ออกไปใช้ชีวิตของเขานะคะ หรือว่าไปทำงานอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็เหมือนกับว่า มี คนเข้ามานะคะ มีคนที่เหมือนเข้ามาที่จะ เอ่อ ซัพพอร์ตนะคะ ในเรื่องของจิตใจเขานะคะ แต่ว่าเขาก็แบบ เขาก็ยังไม่ ไม่เลือกนะ เขาก็ยังไม่พอใจเป็นสี่ถ้วยนะคะ ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำให้ความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันพังทลายลงไป นะ เขารู้สึกว่า มันเป็น ความรู้สึกเหมือนความรู้สึกผิดนะคะ ที่แบบตัดสินใจเร็ว ตัดสินใจแบบตัดความสัมพันธ์อย่างกระทันหัน โดยที่ยังไม่ได้ พูดคุย ยังได้มี ไม่ได้มีการใช้เหตุผลอะไรซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะทำตามอารมณ์เร็วไปหน่อยนะคะ ทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบเหมือนความรักที่มีเนี่ยมันพังทลายลงไปนะคะ เขาจะทำยังไงต่อนะคะ อาจารย์มองว่า มีหกไม้เท้านะคะ แล้วก็มี เด็กถือถ้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เขามีพลังงานของถ้วยเข้ามาเยอะนะคะ สี่ถ้วย ราชาถ้วย เขาเหมือนยังคิดถึงความหลังนะคะ สี่ถ้วย ราชาถ้วย Tower คิดถึงความหลัง รู้สึกผิดนะคะ แล้วก็อยากกลับมานะคะ เป็นเด็กถือถ้วย อยากกลับมาเริ่มใหม่ นะ ยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ อยากกลับมางอนง้อเอาชนะใจคุณ อยากมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อืม เขารู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ เป็นราชาดาบนะ เขาน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ อยากที่จะกลับมางอนง้อ ขอคืนดีกับคุณนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ อืม อาจจะมีของขวัญนะคะ มีอะไรเข้ามานะคะ แสดงคำขอโทษนะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้ก็ได้นะคะ การกลับมาของเขาตรงนี้นะคะ อาจารย์มองว่าคุณน่ะน่าจะแบบเหมือนดีใจนะ เพราะว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณกับเขาเนี่ยก็ยังสื่อถึงกันได้อยู่นะ อืม ฝั่งนี้นะคะก็ยังมีถ้วยนะคะ ยังมีราชาถ้วย ยังมีเด็กถือถ้วยนะ เขาก็ยังคงรักและคิดถึงเรานะคะ คุณก็มีหนึ่งถ้วย คุณก็ยังรักและคิดถึงเขานะคะ ของคุณเป็นหนึ่งถ้วย นะคะ กับ The Star นะคะ ของเขานะคะ เป็นราชาถ้วยนะคะ ราชาถ้วย กับ The Star เช่นกันนะคะ อืม อาจารย์มองว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ ในเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันน่ะ นะคะ ในเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย เขามีความรู้สึกมีความสุขนะ มีความสบายใจนะคะ ไปอยู่กับใครก็ไม่เหมือนน่ะ นะคะ เขาได้เป็นตัวของตัวเองนะ เขาได้แบบยังไงอะ มันมีความผูกพัน มีความอะไรที่แบบ เหมือนคุณรู้ใจเขา เขาก็รู้ใจคุณนะคะ แต่ว่าที่จากกันเนี่ยอาจจะด้วยแบบ อืม ความอยากเอาชนะ หรือว่าอารมณ์ชั่ววูบ หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มัน มีบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตรงเนี้ยมีมือที่สามแล้วมีอะไรตรงนี้ก็เลยแบบว่าทำให้แบบ จำเป็นต้องแบบตัดความสัมพันธ์โดยที่แบบก็ไม่ทันตั้งใจก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ย ก็อยากจะกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ อาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ดูซิว่าตกลงจะเป็นอย่างไรนะ อืม ถ้าเขากลับมาง้อนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะ เป็น vice versa นะคะ มาดูว่าถ้าเขากลับมาง้อนะคะ คุณจะเป็นยังไงนะคะ หรือความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าเขากลับมาง้อจะเป็นอย่างไรนะคะ เออ เขากลับมาง้อจริงๆอ่ะดูสิ <laughs> อัศวินถ้วยนะคะ มีราชินีเหรียญ มี The Fool นะคะ อาจารย์มองว่าถ้าเขากลับมาง้อนะคะ คุณนะคะก็อยากกลับไปที่จะอยู่ไปอยู่เป็นราชินีของเขานะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย เหมือนกับมันจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่การกลับไปครั้งนี้มันจะต้องให้อิสระนะคะ หรือคุณเนี่ยจะได้ทำอะไรตามความต้องการของคุณที่คุณได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ โดยที่ไม่เอาปัญหาตรงนี้กลับมาเหมือนทะเลาะกันทำให้เลิกกันอีกอะนะคะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะ อืม สรุปแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะ มันเหมือนแบบ จะกลับไปแต่ว่าอาจจะต้องมีการพูดคุยตกลงมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนที่คุณใช้ชีวิตที่อย่างอิสระเนี่ย คุณก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ถ้าคุณจะกลับไปตรงเนี้ย คุณก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีอิสระในการที่จะใช้ชีวิตของคุณในทำในสิ่งที่คุณชอบคุณรักนะคะ พอสมควรนะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเหมือนแบบมีการบังคับมีการข้อห้ามมีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะ มันก็เลยสุดท้ายมันก็แบบต้องแตกหักกันไปแบบนั้นนะคะ อ่ะ มาดูซิว่า จะเป็นยังไงนะคะ มีเจ็ดไม้เท้าค่ะ มี เอ่อ เก้าเหรียญ มีหกเหรียญนะคะ โอ้ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยถึงแม้ว่า จะมีความยากลำบากในการตัดสินใจนะคะ แต่ท้ายที่สุด เขาจะให้ตามที่คุณร้องขอนะคะ ให้อิสระตามที่คุณร้องขอนะ คุณจะได้เป็นเก้าเหรียญเมื่อกี้ที่คุณร้องไป คือคุณอยากจะเป็น The Fool ใช่ไหมคะ อ่า เขายอมแล้วนะคะ เขาให้ค่ะ เขาเป็นหกเหรียญเขาจะให้คุณนะคะ ให้โอกาสตรงนี้กับคุณ แล้วก็ให้เงินให้อะไรคุณด้วยนะ อาจารย์มองว่าเหมือน เอ่อ ข้อเสนอที่คุณเรียกร้องไปเนี่ย เขาให้มากกว่าที่คุณเรียกร้องอีกนะคะ เหมือนกับว่าเขากลัวว่าถ้าเขาไม่กล้าที่จะทุ่มเทตรงนี้ให้กับคุณเนี่ย คุณจะไม่กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะต้องเสียคุณไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาทุ่มเทมากๆเลยนะ กับการที่เขากลับมางอนง้อขอให้คุณกลับไปนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคเลย <laughs> นะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีธนูนะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระต่อกันมีความสุขนะคะ ไม่ ไม่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หรือว่าไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ขาดอิสระขาดความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะนั้นท้ายที่สุดสิ่งที่ เอ่อ คุณเคยทะเลาะกันมานะคะ คุณเคยมีปัญหากันมาเนี่ย การกลับมาครั้งนี้มันจะได้รับการแก้ไขด้วยนะคะ ชาวราศีธนู โอ้อาจารย์ดีใจด้วยจังเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นการกลับมาของความรักครั้งเก่า นะคะ เป็น เอ่อ คุณอาจจะเลิกกันไปโดยที่ เด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาดก็ได้นะ อาจจะเป็นการแยกกันอยู่ อาจจะเป็นการจบที่แบบมีคู่หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนณเวลานั้นก็ได้นะคะ แล้วได้กลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักของคุณกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็มีการพูดคุยมีการตกลงกันนะคะ แล้วก็เข้าใจกันมากกว่าเดิมนะคะ น่าจะเป็นความรักที่ไม่บังคับ ไม่ ไม่มีข้อห้าม ไม่เอาแต่ใจกันมากเหมือนกับในครั้งที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่า เหมือนกับคุณเนี่ยห่างกันสักระยะหนึ่งแล้วมันได้เรียนรู้ชีวิตอะนะคะ มันเลยมีความเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงที่ห่างกันก็ยังมีความคิดถึงกันนะคะ ก็เลยเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เหมือนกับว่าคุณสองคนมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะ ก็เลิกที่จะเอาชนะคะคานหรือว่า เอ่อ เลิกที่จะทำอะไรโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เราก็เลยแบบเป็นอะไรที่มีความลงตัวนะ เพราะฉะนั้นคนสองคนก็น่าจะมีความเป็นคู่นะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยกลับมาแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันตรงนี้ได้นะ อ่ะ อาจารย์ขอเป็นพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะ จะมาบอกอะไรให้กับชาวราศีธนูบ้าง <laughs> นะคะ ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันว่าไพ่จะบอกว่าอะไร Listen to advice นะคะ ให้ฟังคำแนะนำหรือว่าตรงนี้จะฟังความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือปรึกษากับผู้รู้นะคะ ในการที่เรามีปัญหาอะไรต่างๆที่บางทีต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกัน การที่มาประนีประนอมความต้องการของกันและกันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องพบกันครึ่งทางตรงนี้นะคะ อืม ก็แนะนำนะคะ ให้หาคนที่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ ที่มีประสบการณ์นะคะ ในการที่จะจัดการกับปัญหาความรักตรงนี้มาก่อนนะคะ ต่อไป เอ่อ deal with the เอ่อ deal with the unexpected นะคะ อย่าคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ <laughs> ข้อตกลงของคุณเนี่ยนะคะ อย่าคาดหวังมาก อย่าคาดหวังหวังสูง หรือว่าอย่ากดดันเขามากเกินไปนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนกับว่า ให้เป็นความรักที่อย่ามีเงื่อนไขเยอะนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ ปล่อยนะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ นั้นตรงนี้ก็จะทำให้ เอ่อ ความรักของคุณเนี่ยไปต่อได้อย่างสวยงามนะคะ รักกันแล้วก็ไม่ทำร้ายกันนะ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนั้นนะคะ เอ่อ silencing the mind นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็น ให้คุณฟังนะคะ เสียงอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในลึกๆในจิตใจของคุณนะคะ บางทีเสียงอันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังก้องออกมาภายนอกให้คุณได้ยินนะคะ แต่ว่าคุณต้องใช้ความสงบนะคะ ใช้สติในการที่จะค่อยๆคิดนะคะ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยความต้องการที่แท้จริงของคุณคืออะไรกันแน่นะคะ ในการที่จะทำความตกลงกับความต้องการของตัวคุณ ความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยสามารถมีการปรับตัวเข้าหากัน มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ อ่า ขออีกหนึ่งชุดนะคะ เอาเป็นชุดนี้ละกัน ชุดใหญ่เลยนะคะ Simple Life นะคะ Simple Answer นะคะ ค่อนข้างสับยากนิดนึงนะคะ โอ้ยอาจารย์ลองดูสับแบบนี้ไหวไหมอ่า โอเค ได้อยู่นะคะ รู้สึกเหมือนมือเราเล็กเกิน <laughs> นะคะ เพราะไพ่ใบใหญ่มาก แต่ว่าไพ่สวยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่ชุด Simple Answer นะคะ จะบอกอะไรเราบ้างนะคะ ไพ่ Oracle ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ ที่ได้ให้เราใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เอ่อ give yourself the best นะคะ เหมือนกับว่าตรงเนี้ยคุณก็ตั้งให้ข้อตกลงที่เป็นความต้องการที่แท้จริงของคุณด้วยนะคะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะเลือกนะคะ อืม การตัดสินใจก็เป็นของคุณนะคะ Stop นะคะ ถ้าอะไรที่มันร้ายแรงนะคะ อะไรที่เป็นความเสี่ยง หรือถ้าพูดอะไรกันตรงนี้แล้วมันอาจจะเป็นชนวนทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ การทะเลาะกันขึ้นมาอีกก็หยุดเลยดีกว่านะคะ อารมณ์แบบนี้นะ อย่าทำให้บรรยากาศอะไรที่มันแบบร้ายๆแบบเดิมกลับมานะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนนะ Turn on the light นะคะ เป็นการกลับมาเพื่อที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเห็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ มีแสงสว่างเดียวกันนะคะ อยู่ภายใต้ เอ่อ เป้าหมายชีวิตนะคะ ที่คุณสองคนจะได้ไปด้วยกันนะคะ โดยมีแสงสว่างนะคะ จากกลางใจของคุณสองคนเนี่ยนำทางตรงนี้นะคะ ให้ชีวิตของคุณสองคนเนี่ยไปพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ ได้ในที่สุดนะ อืม โอเค ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็ดีงามมากๆนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างก็ตามนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ชีวิตของตนเอง ความต้องการที่แท้จริงของตนเอง หรือว่าแม้แต่ความหมายของชีวิตเนี่ย อาจารย์หน่อยแน่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะคะ คุณจะรู้ว่าความสุขที่คุณทำในทุกวันทุกวันเนี่ย มันลงลึกนะคะ ไปถึงแบบ ในใจที่ลึกๆของคุณน่ะนะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำอย่างรู้ค่านะคะ คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ หรือคนรักที่คุณได้รู้ค่าของเขานะคะ แล้วคุณได้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถนอมเขาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆอย่างนี้อาจจะไม่ได้มีบ่อยนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูนะคะ ได้แก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้นะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ ก็ขอให้จบลงในปีนี้เลยนะคะ แล้วขอให้มีชีวิตใหม่ที่มีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ ในทั้งเรื่องงานเงินความรักต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ